สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้มาอัปเดตข้อมูลกันนิดนึงครับสำหรับในเรื่องของค่าไฟฟ้านะครับของการที่หลายท่านนะครับได้ใช้ไฟนะช่วงนะครับ โควิด -19 นี้นะครับที่ต้องบอกว่าตอบสนองนะครับเกี่ยวกับการทำงานนะครับอยู่ที่บ้านนะครับหรือ work from home นั่นเองนะครับในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับมีข้อมูลการแบ่งปันครับแจ้งวิธีการคืนเงินค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน 2563 สำหรับใครที่จ่ายเงินไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะมาดูกันนิดนึงว่าเฮ้ยนะครับใครที่จ่ายไปแล้วรวมถึงผมเนี่ยนะฮะก็จ่ายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราจะมีวิธีอย่างไรถึงจะได้รับเงินคืนนะหรือนะครับรูปแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันรวมไปถึงเกี่ยวกับนะครับในส่วนของมาตรการการตอบสนองนะจากรัฐบาลที่ต้องบอกว่ามาช่วยนะครับในส่วนของผู้ใช้หรือผู้ติดตั้งนะครับมิเตอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับมิเตอร์นะครับไม่เกิน 5 แอมป์รวมไปถึงนะครับมิเตอร์เกิน 5 แอมป์นะครับแล้วเราก็จะมาดูกันที่ว่าประเภทนะครับของที่เราติดเนี่ยนะครับมันอยู่ในนะครับในส่วนของกลุ่มไหนวันนี้เดี๋ยวเรามาเข้าใจร่วมกันนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับที่ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าให้ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัยครับที่ได้รับผลจากนะครับสถานการณ์โควิด -19 นี้นะครับตามมติคณะรัฐมนตรีดังนี้นะครับ 1. ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านที่อยู่อาศัยครับที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน 5 แอมป์วงเล็บประเภท 1.1.1 นะครับไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าตามใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน 2563 นะครับ 2. ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าบ้านนะครับที่อยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์เกิน 5 แอมป์ประเภท 1.1.2 ที่ได้รับใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน 2563 แล้วการไฟฟ้าครับส่วนภูมิภาคจะทำการปรับปรุงค่าไฟฟ้าตามมติคณะรัฐมนตรีโดยจะสามารถชำระค่าไฟฟ้าได้ตั้งแต่วันพฤหัสที่ 30 เมษายน 2563 นะครับเป็นต้นมานี่เองนะฮะนี่คือ2นะครับเงื่อนไขสรุปก็คือว่านะครับใครที่นะครับ ใช้มิเตอร์ไม่เกิน 5 แอมป์ประเภท 1.1.1 เนี่ยนะครับถ้าได้รับบิลเดือนเมษาเนี่ยก็คือว่าไม่ต้องนะครับไปจ่ายค่าไฟเดือนเมษานั่นเองนะส่วนใครที่เกิน 5 แอมป์ประเภท 1.1.2 นะครับอันนี้ต้องบอกว่ารอการปรับนะครับนิดนึงในเรื่องของค่าไฟนะครับแล้วก็จะสามารถดำเนินการจ่ายเนาะตามบิลอีกทีนึงนะครับโดยมาตรการเยียวยานั่นแหละนะครับก็ชำระได้ตั้งแต่ 30 เมษายนที่ผ่านมานะครับ หากผู้ใช้ไฟฟ้ากลุ่มดังกล่าวนะครับได้ชำระค่าไฟเดือนเมษาไปแล้วการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับจะดำเนินการคืนไฟฟ้าให้ภายหลังโดยมีแนวทางการคืนเงินผู้ใช้ไฟฟ้าที่อยู่อาศัยประเภท 1.1.1 และประเภท 1.1.2 ดังนี้ครับ ผู้ที่ใช้ไฟประเภท 1.1.1 เนี่ยจะคืนเงินโดยวิธีการหักจากไฟฟ้าประจำเดือนกรกฎาคมจากผู้ที่ใช้ไฟฟ้าได้รับสิทธิ์ให้ใช้ไฟฟรีนะครับเป็นเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนเมษามิถุนายนนะครับและส่วนประเภท 1.1.2 จะคืนเงินโดยการหักค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤษภาคม 2563 เป็นต้นไปขึ้นอยู่กับหน่วยการใช้ไฟฟ้าของผู้ใช้ไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับแบ่งปันกันให้เราเข้าใจนะครับคือไม่ได้คืนเป็นตัวเงินนะท่านนะครับมันคือการนะครับไปตรวจสอบหรือดูการใช้การไฟฟ้านะครับหรือเขาเรียกว่ามิเตอร์การไฟฟ้าของเราในเดือนกรกฎาคมก่อนแล้วค่อยมาหักกันนะครับว่าหักค่าไฟจากการที่เราใช้แล้วก็ใช้ไปเท่าไหร่นะครับส่วนต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการนะครับที่ทางด้านการไฟฟ้านะครับหักเป็นอย่างไรนะใครที่ได้รับข้อมูลนะครับเกี่ยวกับบิลการไฟฟ้านะครับเดือนเมษายนนะครับแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้นะครับโอเค จะทราบได้อย่างไรครับว่าเราเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านนะครับที่อยู่อาศัยประเภทไหนครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับที่บ้านของตัวเองจัดเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าอยู่ประเภทไหนกองสื่อสารองค์กรครับฝ่ายประชาสัมพันธ์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เคยมีคำตอบดังนี้นะครับ ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าที่อยู่อาศัยประเภท 1.1.1 คือผู้ที่ใช้ไฟฟ้าที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน 5 แอมป์และมีหน่วยการไฟฟ้าไม่เกิน 150 หน่วยไม่เกิน 150 หน่วยต่อเดือนนะครับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยประเภท 1.1.2 คือผู้ที่ใช้ไฟฟ้าที่ติดตั้งมิเตอร์เกิน 5 แอมป์ขึ้นไปและผู้ใช้ไฟฟ้าที่อยู่อาศัยประเภท 1.1.1 ที่มียอดการใช้ไฟฟ้าเกิน 150 หน่วยติดต่อกัน 3 เดือนนะครับท่านนะเพราะฉะนั้นนะครับไฮไลท์มันอยู่ที่ว่าประเภท 1.1.1 กับประเภท 1.1.2 อันเนี้ยเดี๋ยวเรามาให้ดูวิธีการดูง่ายๆจากบิลค่าไฟของท่านนะครับหลายคนก็อาจจะนำขึ้นมาเลยก็ได้แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยเราตรวจเช็คอย่างไรนะครับเอาละเมื่อท่านนะครับดูใบแจ้งค่าไฟฟ้านะครับของเราก็มาดูพร้อมกันเลยนะพวกเราครับมันมีเขาเรียกว่าใบแจ้งค่าไฟฟ้าของพวกเราเนี่ยมันก็มีหลายชื่อนะครับหลายช่องสิ่งที่จะชวนพวกเราดูคือช่องเขาเรียกว่าประเภทวงเล็บ Type T Y P E นะครับ ตัวนี้นะครับท่านไปดูว่านะครับหมายเลขที่ปรากฏในช่องประเภทนี้ของท่านหมายเลขอะไรนะครับถ้าเป็นหมายเลขในช่องนะครับคำว่าประเภทคือ 1114 คือผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยประเภท 1.1.1 นะได้รับไฟระดับแรงดันอยู่ที่ 22 ถึง 33 กิโลวัตต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า บ้านหลังเล็กๆอาจจะใช้ไฟฟ้าน้อยนะครับ ถ้าช่องประเภทเราหมายเลข 1115 นะครับคือผู้ใช้ไฟฟ้าที่อยู่อาศัยประเภท 1.1.1 เหมือนกันที่ได้รับไฟระดับแรงดัน 380 และ 230 โวลต์นะครับ ช่องประเภทนะครับของเรานะครับเป็นหมายเลข 1124 นะครับก็คือผู้ที่ใช้ไฟฟ้าอยู่อาศัยประเภท 1.1.2 ครับ ที่ได้รับนะที่ได้รับไฟระดับแรงดันอยู่ที่ 22 ถึง 33 กิโลวัตต์นะครับและสุดท้ายนะครับถ้าเราดูนะครับในส่วนของบิลแจ้งค่าไฟนะครับแล้วไปดูช่องประเภทนะครับขึ้นหมายเลข 1125 คือผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยประเภท 1.1.2 นะครับได้รับไฟระดับแรงดัน 380 นะครับ /230 โวลต์นะครับที่มาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเอาละนี่คือวิธีการดูง่ายๆนะครับแบ่งเป็น2กลุ่มแค่นั้นเองครับคือนะครับถ้าเรามีบิลนะครับแจ้งค่าไฟฟ้าก็เข้าไปดูช่องที่เขียนว่าประเภทวงเล็บ type นะครับถ้าหมายเลขปรากฏ 1114 กับ 1115 อันนี้คือท่านอยู่ในนะครับเขาเรียกว่าประเภท 1.1.1 นะครับรวมไปถึงถ้าใครนะครับช่องประเภทนะครับมีหมายเลขปรากฏ 1124 กับ 1125 นะครับท่านก็คืออยู่ในนะครับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยประเภท 1.1.2 เห็นไหมนะครับดูกันง่ายๆประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนิดนึงนะครับใครที่ติดตั้งมิเตอร์ตะกี้ที่บอกไปนะครับมันก็จะมี2ส่วนคือไม่เกิน 5 แอมป์กับเกิน 5 แอมป์สิ่งที่จะแบ่งปันต่อคือว่าใครที่ไม่เกิน 5 แอมป์แต่มียอดนะครับการใช้ไฟฟ้านะครับเขาเรียกว่าเกิน 150 หน่วยนะครับติดต่อกัน 3 เดือนถูกไหมนะครับใครที่นะครับติดตั้งมิเตอร์ไม่เกินนะครับ 5 แอมป์แต่มีการใช้นะครับหน่วยการไฟฟ้าเกิน 150 แอมป์ต่อเนื่อง 3 เดือนนะครับท่านจะถูกปัดมาเป็นในกลุ่มของประเภทนะครับผู้ใช้ไฟฟ้านะครับอยู่อาศัยประเภท 1.1.2 อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่รบกวนดูด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับในส่วนของการติดตามนะครับขอบคุณข้อมูลจากนะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยนะครับช่อง Freedom Channel ผม Kasemsan ผิวแดงต้องร่ำลาไปแล้วขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ